นะครับอ่ะ เสียงดังจ้าอ๋อ อ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนใจแล้วฮะเปลี่ยนใจแล้วฮะข้อมูลผมผิดพลาดนะตากล้องผมรายงานมาไม่ตรงต้องขออภัยทุกคนด้วยนะฮะ อ๋อเฮียหลอกเหรอเฮียสุทธิ เฮีย ถนนเส้นนี้นะครับก็ประมาณห้าถึงหกปีแล้วคุณสุ สุภัทธาเหรอ ทำไมมันนานจังอะถนนเส้นนี้ นะครับนี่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 ดูทุกคนฮะเดี๋ยวผมเปิดเสียงให้นะฮะ นี่นี่นี่มาแล้วนะฮะมาแบบเร่งด่วนเดี๋ยวผมจะเช็คเสียงน้องให้ ขอทุกคนขอทุกคนเป็นไงเป็นไง เดี๋ยวผมเปิดเสียงให้เนาะผมเปิดเสียงให้นะครับฟังเสียงคนที่ เจอมาเจอกันนะครับ
เขาบอกว่าเขาดำหมดแล้วไปเตะบอลมา
นี่ไงครับปลาหมึกอ่ะ โอ้ ปลาหมึกปลาหมึกกระดองว่ะสวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่พี่สวัสดีครับครับ มาเยี่ยมกันอีกหนึ่งครั้ง อะไรพี่
โลกไฮดรอลิกครับ
เฮ้ยโคตรเท่วะ เฮ้ย โอ้โห ให้ดูเฮ้ย
เฮ้ยชิงช้าถูกวัดเราอ่ะ
มากินมากินเนี่ยมาเที่ยวด้วยเหรอ ไปแล้วมาแล้ว
เลยครับ เอาชิงช้ามาฝากเหรอ
มีอีกมีสั่งไว้อยู่หกอันอ่ะ
ดีเลย
อยู่ที่กำลังส่งมา
ชอบอ่ะ ชอบอ่ะเดี๋ยวจะขอกลับบ้าน
กลับบ้านอีกแล้วครับ
สวัสดีค่ะเจอหน้ากันนานเลย ดีมากเลย
บาย เราหนีงานมานะ
มีงานไม่ด้วยเหรอ มีเยอะมาทำอะไร
ไม่เธอนั่นแหละยังไม่ใช่ตอนนี้หรอกเราหนีไปเที่ยวมาใช่ไหม
หนีไปเที่ยวอะไร เจอกันแล้ว สวัสดีครับ
ลุกขึ้นไปก่อนแล้ว
โอเคเอาจอเล็กลงให้แล้วนะครับ
โลโลสวัสดีครับ
สักครู่นะฮะเขายังไม่ปล่อยซาวให้ผมใช่ไหม เดี๋ยวรอสักครู่นะฮะเขายังไม่ได้ปล่อยซาวให้ผมแต่ว่าหน้างานก็เสียงเบาๆนะครับ ร้านบรรยากาศดีใช่ใช่รอสักครู่นะ ตอนนี้ทางทีมทีม พี่บอสยังไม่ปล่อยซาวให้ผมนะครับเดี๋ยวทุกคนก็จะบ่นว่าแอดค่าเสียงหายค่ะ <laughs> รอสักครู่นะครับ ยอมรับรักค่ะแอดไม่ใช่ไม่ใช่ ขอบคุณแอดที่เอาลงลืมลืม <laughs> โทษทีโทษทีก็กะขึ้นเอาไว้เดี๋ยวกะว่านุกปลายมาก็จะเอาลงขออภัยขออภัยลืมนี่แหละช่วยกันดูแบบนี้ดีหน้าจอเนาะอะไรชอบก็บอก นะครับ อะไรชอบก็บอกอะไรที่มันกวางหูกวางตาหรืออะไรเอาลงเนี้ยคุยกันคุยกันแบบนี้น่ารักดีนะครับบางทีเราใช่ไหมเราทำหนึ่งคนกับคนที่ดู หน้าจอตอนนี้เท่าไหร่เนี่ย สองพันเจ็ดร้อย คนเราสู้หน้าจอกันไม่ไหวหรอกเพราะว่า หน้าจอถือได้ว่าเป็นบุคคลที่มีคุณภาพไง สองพันเจ็ดร้อย
วันนี้ไม่
กว่าตาคูณสองเข้าไปอ่ะเสียงน้องมาแล้วเดี๋ยวฟังเสียงน้องนะครับ
โลโล ไม่เข้า
เช็คเช็ค ฮัลโหล อ่ะอยากฟังเพลงอะไร เพลงเพลงนี้ฉันเขียนกวี ขึ้นมาเพราะเธอ โอ้ย
ขอเพลงอะไรนะเมื่อกี้ ขอบใจเด้อ อ่ะ หน้าเวทีขอขอบใจเด้อมาครับ แต่ไม่เล่นให้หรอกครับให้ขอเฉยๆ แลกกับลอตเตอรี่มันถูกหรือเปล่า มันยังไม่ถูกไง แล้วบอก
เสียงรอสักครู่นะเอ่อทีมซาวยังไม่ได้ปล่อยเสียงเต็มมาให้นะฮะเดี๋ยวรอช่วงซาวนะครับใครที่บอกว่าอะไรนะเสียงไม่ได้ยินสักครู่นะครับสักครู่ คุณเจีย
การละครั้งหนึ่ง แต่แค่นี้
การละครั้งหนึ่งหนังสือเล่มหนึ่งมีชื่อว่า
เอ้ยทำไมเสียงเป็นงั้นวะ
ตันดัง ใช้งานหูดังหนักเกินไป
ทำอะไร
มันให้เซ็นแก้วตั้งหลายใบเมื่อคืน อยู่ดีๆไปเซ็นแก้วได้ยังไงก็ยังงงอยู่เลย โอ้ไม่มีอะไรนะครับทุกคนมันเป็นปัญหาของน้องเติงไม่ใช่ปัญหาของปายแล้ว เพลงอะไร
เอาก่อนเลยทราบไปยัง เศร้าคิดฮอดอีกแล้ว เอาเอาขอมาเพลงอะไร
เอ่อ
ขอแล้วก็ไม่ร้องใครวะ
เมื่อกี้แฟนเพลงเขาขอเพลงขึ้นมาแล้วครับผม
เพลงอะไรครับ
อันนั้นน่ะ ผมชอบสไตล์การแต่งตัวของเขาคนนั้นที่นั่งริมสุดอยากฟังเพลงอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าครับ
ตามเพลงพี่สอน
เพลงอะไรครับ ฮะ ว้าวว่าไงวะ
ตามเพลงเบา Everybody วิ่งว่าวสักหน่อย